คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าคันโทอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนำเสนอผลการดำเนินงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดังนี้ ด้านการบริหารจัดการกองทุนตำบลท่าคันโทประกอบด้วย 1. นางเพ็ญศรีน้อยนิน ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อน 2. นางพิมพ์แก้วสิงห์สุขา รองประธาน 3. นางสุภัตราสุพรรณ รองประธาน 4. นางอุไลนากองศรีเลขานุการ 5. นางเหรียญทองปุงนนลานผู้ช่วยเลขานุการ 6. นางวราพรคำสุริ เหรัญยิก 7. นางพันนีเหล่านุกูลผู้ช่วยเหรัญยิก 8 นางทองปานโพรทะ กรรมการ 9 นางสาวละไมสุทธิชัย กรรมการ โดยทำหน้าที่ของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดังนี้ 1. ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ยื่นขอรับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเบื้องต้น 2. ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 3. ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 4. ประสานส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและสมาชิก 5. ติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเขตพื้นที่ตำบลเทศบาล 6. รายงานผลการดำเนินการปัญหาและอุปสรรค 7. ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามข้อบังคับและตามที่ได้รับมอบหมาย มีแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ดังนี้ 1. ติดตามการดำเนินงานกลุ่มสมาชิกตำบลท่าคันโทเป็นประจำทุกเดือน 2. ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนณที่ทำการกลุ่มเป็นประจำทุก 3 เดือนหรือเมื่อมีโครงการให้ต้องพิจารณา 3. การขับเคลื่อนกิจกรรมตามภารกิจองค์กรสตรีและการขับเคลื่อนงานตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย 10 นโยบายในพื้นที่ตำบลท่าคันโทเป็นประจำทุกเดือน 4. การพัฒนาศักยภาพคณะทำงานและสมาชิกตำบลท่าคันโทเป็นประจำทุกเดือน การจัดเก็บเอกสารและข้อมูลการดำเนินงานกองทุน มีฐานข้อมูลในการดำเนินงานข้อมูลสัญญาของลูกหนี้โครงการที่ได้รับการสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมการขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้มีประสิทธิภาพ โดยจัดเก็บไว้ในแฟ้มข้อมูลและในระบบคอมพิวเตอร์ ด้านการบริหารจัดการในระดับตำบล เทศบาล คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าคันโทได้ประชาสัมพันธ์และสนับสนุนให้สมาชิกเสนอโครงการเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อเป็นทุนในการสร้างอาชีพสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับครอบครัวปัจจุบันมีลูกหนี้คงเหลือจำนวน 8 โครงการเป็นเงิน 1,270,000.00 บาทและหนี้เกินกำหนดชำระ 111,602.88 บาทคิดเป็นร้อยละของหนี้เกินกำหนดชำระ 5.55 ด้านการรับสมัครสมาชิกกองทุนการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยมีการรับสมัครสมาชิกซึ่งปัจจุบันกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในตำบลท่าคันโทมีสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาจำนวน 1,615 คนเสียชีวิต 52 คนคงเหลือ 1,563 คน ด้านการส่งเสริมสนับสนุนเสริมสร้างอาชีพและรายได้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้คำแนะนำส่งเสริมสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพและได้รับการอนุมัติจากอกสจ.จำนวน 7 โครงการเป็นเงิน 1,070,000.00 บาท 2 คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าคันโทส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้นทะเบียนกลุ่มโอท็อป 3 คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าคันโทได้มีการส่งเสริมสนับสนุนช่องทางการตลาดให้กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 4 คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าคันโทส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้ประกอบอาชีพและดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเช่นการส่งเสริมปลูกพืชผักในครัวเรือนและชุมชน 5 คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าคันโทส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้ารับการพัฒนาทักษะอาชีพในการด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมืองเพื่อเป็นสินค้าจำหน่ายเสริมรายได้ เทคนิควิธีการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเขตพื้นที่ตำบลเทศบาลให้มีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุน มีการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระคงเหลือได้ต่ำกว่า10%ซึ่งปัจจุบันหนี้เกินกำหนดชำระอยู่ที่5.5% หลักการแนวคิดภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอท่าคันโทโดยเริ่มพิจารณาอนุมัติปีตั้งแต่ปี 2559 ถึงปัจจุบันรวมทั้งสิ้นจำนวน 30 โครงการเป็นเงินทั้งสิ้น 3,905,800 คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าคันโทซึ่งเป็นคณะทำงานกลั่นกรองโครงการในระดับพื้นที่ตำบลจึงเล็งเห็นความสำคัญในการติดตามตรวจสอบโครงการเพื่อให้โครงการที่ได้รับการอนุมัติเงินทุนหมุนเวียนบาทไม่เกิดหนี้เสียจึงเป็นที่มาของการดำเนินงานการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีคงเหลือได้ต่ำกว่า10%วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้หนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลท่าคันโทกลับสู่ภาวะปกติ 2. เพื่อให้หนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลท่าคันโทลดลง 3. เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้เกินกำหนดชำระของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลท่าคันโท 4. เพื่อให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดด้านการพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรีได้ส่งเสริมสนับสนุนให้สตรีและองค์กรสตรีในตำบลได้รับการพัฒนาศักยภาพและทักษะในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเช่นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพกองทุนสตรีมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสตรีองค์กรสตรีและภาคีเครือข่ายอื่นๆในพื้นที่เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกันเช่นด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุน 1. มีการใช้ช่องทางการสื่อสารผ่านระบบออนไลน์มีการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานมีภาพลักษณ์ที่ดีในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีโดยแต่งกายสุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะและสวมใส่ผ้าไทยไปร่วมกิจกรรมต่างๆเสมอด้านการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการประชุมตรวจสอบความถูกต้องและความคุ้มค่าของโครงการตลอดจนการประเมินความเสี่ยงของโครงการในด้านจำนวนเงินที่เหมาะสมให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาแก่สมาชิกด้านการเขียนโครงการและการบริหารจัดการหนี้ร่วมกับพัฒนากรประจำตำบลติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีการรายงานผลการดำเนินงานและวางแผนการดำเนินงานร่วมกับพัฒนากรประจำตำบลเป็นประจำและมีการรายงานผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคให้อกสอได้รับทราบในการประชุมทุกครั้ง